น บรรยากาศนะคะ การลงพื้นที่หาเสียงของพรรคเพื่อไทยค่ะทุกคน ก็เรียกได้ว่า
20 บาทตลอดสายนะครับผม
วันนี้ค่ะคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์นะคะแคนดิเดตนายกนะคะ
บวกรอบนี้รถเมล์แอร์10 บาทฟีเจอร์10 บาทด้วยนะครับ30 บาทรักษาทุกโรคสกาย
ลำดับที่ 1แล้วก็คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะวันนี้ค่ะนำผู้สมัครนะคะ
30บาทรักษาทุกที่ เสียงป่วย
คุณพลภูมิ
ขอบคุณมากครับ
นะคะพี่นิวสวัสดีค่ะ นำคุณพลภูมินะคะ ผู้สมัครหมายเลข
ต่อไป
6 ของพรรคเพื่อไทยในเขต 15 คันนายาวนะคะ
นโยบายล้างหนี้ของพรรคเพื่อไทยนะครับผม เสีย
มาลงพื้นที่หาเสียงที่บริเวณตลาดนัดสายเนตรนะคะ ตลาดสดสายเนตรนะคะ สำหรับเบอร์พรรคเบอร์ 9นะคะ
พรรคเพื่อไทยต้องเลือกเบอร์ 9ใช่ไหมครับ
แต่เบอร์ของคุณพลภูมิเบอร์ 6 ค่ะ
เขตนี้ต้องเลือกเบอร์6นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยเลือกเบอร์9ที่เป็นพิธีกรสนามแทนครับตอนนี้
ต้องขอบพระคุณท่านโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราวันนี้ตลาดสายเนตรของเราต้องถือว่าเป็นวันสิ้นปีที่โชคดีจริงๆค่ะ
อ๋อโอ้โห ชะตาสวรรค์ลิขิตนะครับผมปีนี้ปี 69ฉันเลือกเพื่อไทยก็ต้องเลือกผู้สมัครเบอร์6พรรคเพื่อไทยเบอร์9นะครับผมชะตาลิขิตชัดๆ
สวัสดีครับ
เบอร์69นะครับผมปีนี้ปี 69ผู้สมัครพลภูมิเบอร์6พรรคเพื่อไทยเบอร์9นโยบาย20 บาทตลอดสายจะกลับมารอบนี้มีของแถมให้ด้วยเป็นรถเมล์แอร์10 บาทรถฟีเดอร์10 บาทนะครับ
เขาก็ไปตรงนู้น
30 บาทรักษาทุกโรค
ตอนนี้ทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคและก็แคนดิเดตนะคะ
มา
ก็ เรียกได้ว่า มาช่วยหาเสียงนะคะ เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่เรียบร้อยนะ วันนี้ก็มาต่อกันที่ตลาดสดสายเนตรด้วยเช่นกันนะคะ
คุณไม่นับเลย
เป็นเขตของคุณพันพลภูมินะคะ หมายเลข 6 นะคะ จากพรรคเพื่อไทยเขตคันนายาวนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ชวนไปบ้านเนี่ย
ที่เสีย
นี่ค่ะหนูขอหนึ่งใบได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่านให้
นี่เกษียณอายุ60ขึ้นไป ไปพี่น้องประชาชนได้กลับมายืนใหม่อย่างมีศักดิ์ศรีนะตั้งต้นใหม่ด้วยกันนะครับไปที่ความนี้เราก็มีรางวัล
ตอนนี้ทางด้านของ หัวหน้าพรรคก็มา ไหว้พระขอพรพระสงฆ์ที่มารอรับบิณฑบาตอยู่ที่จุดนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ผมว่าช่วยครับที่ตรงไหนขอบคุณครับ
แน่นอนว่าสำหรับในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยค่ะ
คนบ้านเฮานักทางนี้
แคมเปญหรือว่านโยบายนะคะของพรรค
ปีก่อนนะครับพี่
นี่ค่ะทางด้านของแคนดิเดตของคุณยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์นะคะก็ได้มากราบพระขอพรนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านพลภูมิคุณพลภูมิด้วยก็เป็นผู้สมัครนะคะของเขต 15 คันนายาวนั่นเองค่ะ
ยกเครื่องประเทศไทยด้วยวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยท่านศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์ วงศ์สวัสดิ์วันนี้อยู่กับพวกเราตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็
สำหรับการยกเครื่องประเทศไทยเป็นประเทศที่รายได้สูงขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่คนไทยรายได้สูงด้วยเศรษฐกิจที่มูลค่าสูงเพื่อไทยทำได้นะคะแคมเปญนี้นะคะ
มาพร้อมกับผู้สมัครหมายเลข 6พลภูมิพิพัฒน์ภูมิประเทศค่ะ
เพื่อไทยเบอร์ 9
มีทั้งหมด 14 แคมเปญด้วยกันที่ได้สรุปออกมานะคะเป็นนโยบายของทางด้านพรรคเพื่อไทยค่ะทุกคน
บัตร
วันนี้เราอยู่ที่ ตลาดสด
สวัสดีปีใหม่
สายเนตรนะคะเขต 15 คันนายาวค่ะเป็นเขตที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ส่งคุณพลภูมินะคะเบอร์ 6 นะคะมาลง ชิงชัยในเขตนี้นะคะซึ่งวันนี้คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์นะคะรวมไปถึง
วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะพี่น้องประชาชนจะได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะก็
หาเลือกตั้งนะคะ
ได้มาลงพื้นที่หาเสียงกันตั้งแต่ 7 โมงนะมาเดิน
บัตรสีเขียวนะคะเป็นบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะคะบัตรสีเขียวสำหรับเขต 15
ขอคะแนนเสียงพี่น้องประชาชนตั้งแต่ 7 โมงเลยนะคะ ขอคะแนนเสียงให้กาทั้ง
เบอร์ 6 เลือกพลภูมิค่ะบัตรสีชมพูเลือกเบอร์
เบอร์ 6
9 พรรคเพื่อไทยทั่วทั้งประเทศค่ะ
ซึ่งก็เป็นเบอร์ของประจำตัวผู้สมัครแล้วก็กาทั้งเบอร์ 9 ในส่วนของเบอร์พรรคนั่นเองค่ะทุกคน
ไป 20
อ่ะตอนนี้ก็เดินอยู่รอบตลาดนะคะมีพี่น้องประชาชนมารอถ่ายรูปนะคะเป็นกำลังใจนะคะทุกคน อาจจะเช้านิดนึงนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะตอนนี้อยู่กับแอดมินพัชรินทร์รัตนชัยแอดมิน YouTube INN News ค่ะ มีพี่น้องประชาชนมารอจะมอบดอกไม้ให้กำลังใจรอถ่ายรูปด้วยนะคะ
แล้วก็แคมเปญนอกจากนโยบาย ประชาชนยังมีนโยบายบ้านเพื่อคนไทยค่ะเพื่อไทยและเทคโนโลยีกองทุนพัฒนา SL นะคะรวมถึง พืชผลการเกษตร ค่ะ
ล้างหนี้เพื่อไทยทำได้นะครับ
ลด
หนี้เสียวงเงินไม่เกิน 200,000 บาทจ่าย 10% ปิดหนี้ทันทีนะครับ ใครพร้อมนะพี่น้องประชาชนได้กลับมายืนได้ใหม่อย่างมีศักดิ์ศรี
ค่ะ
วัยเกษียณอายุเกิน 60 วงเงินไม่เกิน 100,000 บาทปิดหนี้ทันทีนะครับ
พี่โฆษกคะเมื่อกี้ชาวบ้านวิ่งมาบอกว่าตัวจริงท่านยศชนันหล่อกว่าในทีวีค่ะ
กว่าในทีวีครับท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 8 กุมภาพันธ์เดินเข้าคูหา ผู้สมัครพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศเบอร์ 6พรรคเพื่อไทยเบอร์ 9จำง่ายๆครับปี 69ผู้สมัครเบอร์ 6พรรคเบอร์ 9
บัตรสีเขียวกาเบอร์ 6เลือกพลภูมิบัตรสีชมพูเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งประเทศเบอร์ 9เบอร์ 9พรรคเพื่อไทยค่ะ
นโยบาย 20 บาทตลอดสายรถไฟฟ้าจะกลับมาแน่นอนรอบ
เรามาดูก่อนที่จะนำไปสู่การสัมภาษณ์นะคะ ในส่วนของ 14 นโยบายหลักของทางด้านพรรคเพื่อไทยนะคะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยยกให้ทางด้านประกันกำไรพืชผลการเกษตรนะคะ 30% นะคะโดยรัฐจะช่วยประกันสำหรับข้าว
นอกจากนั้นยังมีนโยบายปราบยาเสพติดปราบ
ยางพาราข้าวโพดมันสำปะหลังนะคะโดยมีเป้าหมายนะคะ
และนโยบายเรียน
ดัน ในส่วนของข้าวหอมมะลิ 15,000 บาทต่อตันค่ะ
ไทย
ข้าวขาวข้าวเหนียว 10,000 บาทต่อตันนะคะ
มาฟื้นฟู ชุมชนรายได้สูงเพื่อเศรษฐกิจเข้าสู่เพื่อไทยทำได้ค่ะ
ยางพารา 70 บาทต่อกิโลกรัมค่ะข้าวโพด7บาท 25 สตางค์นะคะ
วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เข้าคูหากาบัตร2 ใบบัตรสีชมพูเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ 9 บัตรสีเขียวเลือกเบอร์
แล้วก็มันสำปะหลังนะคะ 3 บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองนะคะ
6 พลภูมิพิทักษ์ภูมิประเทศค่ะ
อันที่ 2เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้านะคะด้วยความรู้และเทคโนโลยีค่ะที่เป็นการต่อยอดสินค้าเกษตรด้วยอุตสาหกรรม อาหารนั่นเองค่ะ นโยบายที่3เป็นการคืนที่ดินให้กับประชาชนนะคะโดยเฉพาะสปก.เป็นโฉนดแบบมีเงื่อนไขนั่นเองนะคะแล้วก็คืนความเป็นธรรมพรบนิรโทษกรรมให้คนโดนป่าทับด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอ พยายามเดินไปด้านหน้านิดนึงนะคะทุกคน จะได้เห็นหน้าของทางด้านของแคนดิเดต
กุมภาพันธ์นี้ต้องขอให้
สำหรับนโยบายที่ 4 คูปองซื้อปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ค่ะเป็นการปลูกถูกพันธุ์ใส่ปุ๋ยถูกสูตรนั่นเองค่ะ โดยรัฐเนี่ยก็จะมีการแจกคูปองดิจิตอลนะคะเพื่อซื้อปุ๋ยถูกสูตรไม่เกิน250 กิโลกรัมต่อรายนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็มีในส่วนของคูปองดิจิทัลซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะกล้าพันธุ์ที่คุณภาพไม่เกิน150 กิโลกรัมต่อรายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีการตรวจดินก่อนใส่ปุ๋ยดินดีผลผลิตเพิ่มนะคะต้นทุนก็ลดลงค่ะ
ของพรรคเพื่อไทยต้องขอถือโอกาสอันนี้
นโยบายที่ 5 ค่ะกองทุนพัฒนาหมู่บ้าน SML นะคะ คืนอำนาจการใช้งบประมาณให้กับชุมชนค่ะ S เนี่ยขนาดเล็กก็จะเป็น 200,000 บาทนะคะ M ขนาดกลางเนี่ยจะเป็น 300,000 บาท L ขนาดใหญ่นะคะจะอยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ
หมายเลข 9 พรรคเพื่อไทยทั่วทั้งประเทศค่ะ
ส่วนนโยบายที่ 6 นะคะ จะเป็นหวยเกษียณนะคะที่มีการผ่านสภาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมสานต่อได้ทันทีค่ะ นโยบายที่ 7 ค่ะจะเป็นการ ยกเครื่อง 30 บาทด้วย AI ก็พร้อมสานต่อทันทีด้วยเช่นกันค่ะ นโยบายที่ 8 บ้านเพื่อคนไทยค่ะ คนไทยก็จะสามารถเข้าถึงบ้านราคาที่เหมาะสมและก็มีคุณภาพชีวิตนะคะ ที่สามารถที่จะผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องดาวน์ทุกยูนิต แต่งครบพร้อมอยู่เลยนะคะ ส่วนนโยบายที่ 9 ค่ะ เคลื่อนไทยด้วย AI และเทคโนโลยี AI for all นะคะ ทุกคนที่จะ
ค่ะสำหรับเขต 15บึงกุ่ม
สามารถเรียนหลักสูตร AI ได้ฟรี เรียนจบให้เครดิตเพื่อใช้ AI แพลตฟอร์มต่างๆ ได้ฟรี แอดมินเดินชนกิโลแล้วค่ะ ขออภัยค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดนะ มาต่อในนโยบายที่ 9 เรื่อง AI นะคะ ก็มีการยกระดับเกษตรกรด้วย AI ค่ะ กล้องวงจรปิดอัจฉริยะลดอาชญากรรม จัดการจราจรลดอุบัติเหตุนะคะ รวมไปถึงอินเทอร์เน็ตราคาประหยัดค่ะ ที่เข้าถึงได้ทุกพื้นที่ใน
สวัสดีท่านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสายเนตรค่ะในขณะนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยศาสตราจารย์ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์พร้อมด้วยคุณ
5 ปีค่ะ อีกที่สำคัญก็คือมีทนายฟรีเพื่อคนไทยด้วยนะคะ
และทีมงานของพรรคเพื่อไทยนะคะ วันนี้มากราบขอคะแนนทุกท่านใน 15แผน
ค่ะเดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังทั้ง 14 นโยบาย เมื่อกี้เราอยู่ที่นโยบายที่ 9 แล้วใช่ไหมคะ ส่วนนโยบายที่ 10 ค่ะทุกคนเป็นการปราบปรามยาเสพติดปราบสแกมเมอร์ไม่จบไม่เลิกนะคะพร้อมที่จะสานต่อได้ทันทีค่ะ
วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เข้าคูหา กาเบอร์ 9บัตรสีชมพูเบอร์ 9พรรคเพื่อไทยบัตรสีชมพูเบอร์9 พรรคเพื่อไทย
ส่วนนโยบายที่ 11 ค่ะ
บัตรสีเขียวเลือกสสแบบแบ่งเขตคุณภูมิพัฒน์ภูมิประเทศผู้สมัครหมายเลข6 บัตรสีเขียวเบอร์6 คุณภูวิพัฒน์ภูมิประเทศนะคะ
รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายรถเมล์ติดแอร์ 10 บาทนะคะ ก็พร้อมสานต่อได้ทันทีเช่นกันค่ะ
ขอคะแนนให้คุณภูมิมีโอกาสกลับมารับใช้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง
นโยบาย
วันนี้พี่สิงห์ก็อยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์เชนก็อยู่ตรงนี้คุณภูมิก็อยู่ตรงนี้รวมถึงผู้สมัครจากเขตบางกะปิด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจและทีมงานจากพรรคเพื่อไทย
12 นะคะ เทคก้า ยกระดับอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ 14 ด้านให้โดดเด่นบนเวทีโลกนะคะ
เข้าคูหากาสองเบอร์ค่ะ
ส่วนนโยบายที่ 13 นะคะนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยค่ะ
บัตรสีเขียวกาเบอร์ 6 เลือกคุณภูมิบัตรสีชมพูกาเบอร์ 9 เลือกพรรคเพื่อไทยค่ะ
การล้างหนี้ประชาชนค่ะ การล้างหนี้ประชาชนเดี๋ยวแอดมินเดินไปทาง อีกซอยหนึ่งเพื่อที่จะได้เห็นทางด้านของแคนดิเดตแล้วก็ตัวผู้สมัครด้วยนะคะทุกคนนโยบายที่ 13 เนี่ยเป็นการล้างหนี้ประชาชนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ต่ำเสีย หนี้เสียต่ำกว่า 200,000 บาทนะคะ จ่าย 10% ปิดจบล้างหนี้ค่ะ การพักหนี้เกษตรกรค่ะ การล้างหนี้วัยเกษียณ แล้วก็การล้างหนี้นอกระบบ ผ่อนดี 1 ปีฟรี 1 งวดนะคะ จะเป็นแนวนโยบายดีๆจากทางด้านของพรรค เพื่อไทยนั่นเองค่ะ เราก็ต้องไปอีกมุมหนึ่งนะคะ ไปไม่ได้อันนี้ โทษนะจ๊ะ เรามาเจอแล้ว ส่วนนโยบายที่ 14 นโยบาย 14 ค่ะ เป็นการเรียนได้งบจบได้งานค่ะ ทุน 10,000 บาทนะคะ ปีละ 1 ล้านคน นะคะ ต่อเนื่อง 4 ปีค่ะ เพื่อการเรียนรู้ทักษะใหม่พร้อมหางานให้ทันทีหลังเรียนจบนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับฝากคนภูมิเพื่อไทยเบอร์9นะครับแม่ ฝากคนภูมิเบอร์6นะครับเพื่อไทยเบอร์ 9ครับผม
เพื่อไทยเบอร์ 9นะครับนี่สวัสดีครับ
นี่วันนี้
พรรคเพื่อไทยเบอร์9นะครับคนภูมิเบอร์ 6 ครับ
ตอนเมลกุ้งมีครับ
สำหรับเขต 15 คันนายาวนะคะ เป็นเขต
สู้ๆครับเต็มที่ครับวันนี้
ที่ทางด้านพรรคเพื่อไทยส่งคุณพลภูมินะคะ ผู้สมัครเบอร์ 6 จากพรรคเพื่อไทยค่ะ ลงแข่งขันในเขตนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะทางด้านของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แล้วก็ท่านยศชนัน วงศ์สวัสดิ์นะคะ ทั้งสองคนนะคะก็เป็นแคนดิเดตของพรรคแคนดิเดตนายกนะมาลงพื้นที่ช่วยหาเสียงนะคะเพื่อขอคะแนนเสียงให้กับคุณพลภูมินะคะ ได้เป็นผู้สมัคร ได้เป็นสสในเขต 15 คันนายาวแห่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เช้านี้ค่ะ มาลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงพี่น้องประชาชนที่ตลาดสดสายเนตรนะคะ ซึ่งก็อยู่ในเขตคันนายาวเช่นกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้บรรดา แต่ละพรรคการเมืองนะคะ ก็ลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างแข็งขันนะคะ เหลืออีกประมาณ 37 วันแล้วนะคะ นับถอยหลังสู่การเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ 37 วันกับการหาเสียงแน่นอนว่าทุกพรรคการเมืองนั้นจะต้องมีการจัดตารางนะคะ ไปหาเสียงกันอย่าง ระมัดระวังแล้วก็ต้องครอบคลุมกันทั่วประเทศเลยนะคะ มีการแบ่งเวรกันจัดเวรกันไปนะคะ ในส่วนของกรรมการบริหารพรรคทีมงานของพรรคนะคะ เดี๋ยวเผื่อจะมีสัมภาษณ์เดี๋ยวแอดมินขอวิ่งไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนะคะ
ใครบอกย้ายเนี่ย ใครเดินบอกย้ายเนี่ย
แอดมินว่ากล้องมัวเดี๋ยวขอเช็ดกล้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคนใจเย็นๆนะคะ
โอเคทำไมหัวกล้องเรียบร้อย ไม่ได้ไม่ได้ดีดออก สายดีกว่า
เดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวรอจัดไมค์แล้วก็ในส่วนของความเรียบร้อยนะคะก่อนที่เข้าไปสู่การสัมภาษณ์นะคะจากทางด้านของ ตัวผู้สมัครเองนะคะแล้วก็ทางด้านของแคนดิเดตนายกนะคะหัวหน้าพรรคที่วันนี้ได้มาลงพื้นที่นะคะที่เขต คันนายาวด้วยเช่นกันค่ะ
ครบถ้วน
เขตเลือกตั้งนี้เราเคยเป็นแชมป์มาก่อนแต่รอบเลือกตั้งรอบที่แล้วเราก็เสียแชมป์ไปรอบนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าเราจะสามารถ
ครับทางผู้สมัครนะครับก็ลงพื้นที่ตลอดนะครับแล้วก็วันนี้จากการที่ได้ลงพื้นที่แล้วนะครับก็ ได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนส่วนมากนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันเรื่องนโยบายพอสมควรนะครับก็เห็นว่านโยบายหลายอย่างที่เรามีเนี่ยน่าที่จะโดนใจพี่น้องประชาชนนะครับแต่ในขณะเดียวกัน2ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณพลภูมิเนี่ยก็ลงพื้นที่ตลอดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่เคยทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับเราก็มั่นใจนะครับว่าครั้งนี้จะสามารถกลับมาได้นะครับ
รอบที่แล้วก็แพ้เพราะเรื่องของกระแสรอบนี้ประเมินเรื่องของกระแสยังไงบ้างคะ
เราพยายามที่จะทำไปข้างหน้า มีเวลาอีก1เดือนนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของกระแสเนี่ยไม่มีปัญหาครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการส่งมอบนโยบายที่ถูกต้องนะครับให้กับบุคคลในพื้นที่นะครับและคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าจะใหญ่กว่ากระแสครับ
แต่หลายนโยบายเราก็ยังทำไม่สำเร็จเรายังมั่นใจว่าจะผ่านนโยบายที่จะสานต่อได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ย้ำนโยบายเลย
ครับสำหรับเรื่องนโยบายนะเราเมื่อกี้พอนั่งคุยกันนะฮะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับปากท้องเป็นส่วนมากนะไม่ว่าจะเป็นจุดไหนของกรุงเทพ หลังจากตรงนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับหนี้ด้วยนะครับแล้วก็นโยบายที่พี่น้องประชาชนเนี่ย รออยู่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้า20
รถไฟฟ้า
บาทนะฮะต่อสาย ทีนี้มีเพิ่มเติมไปว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดลงรถไฟฟ้าเรื่อง feeder 10 บาทเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตรงนี้พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับค่าไฟนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันว่าค่าไฟ 3.7 บาทเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้โดยการที่ เราจะดูแลทั้งระบบนะครับแล้วก็นำเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าทดแทนพลังงานทดแทนเสรีเนี่ยตรงนี้กลับมาด้วยเรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ต่างๆจะทำให้สามารถที่จะลดค่าไฟตรงนี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับเรื่องของ smart grid ต่างๆ
บ้านให้ประเมินนะคะคุณพลภูมิเองผู้สมัครเองก็ลงพื้นที่ทำพื้นที่อย่างต่อเนื่องความมั่นใจณวันที่มาลงพื้นที่ตอนนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ครับเชิญนะ
มั่นใจครับก็จากที่การเลือกตั้งคราวที่แล้วที่พลาดไปเนี่ย2 ปี 3 ปีที่ผ่านมา ผมก็ได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ และวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ได้เห็นครับว่าระหว่างกระแสกับคนทำงานให้เขาเปรียบเทียบเลยครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมนะครับในเรื่องของนโยบาย ตัวคนทำงานในพื้นที่ก็พร้อมครับเพราะฉะนั้นเลือกตั้งงวดนี้มีความหวังแน่นอนครับสำหรับเขตคันนายาวและเขตบึงกุ่มครับ
อย่างเรื่องของภาพรวมการเลือกตั้งเมื่อวานท่านนายกบอกว่าอยากให้มีการเลือกตั้งแบบแฟร์ๆไม่อยากให้มีการเลือกตั้งแบบชกใต้ถุนขันค่ะพรรคเพื่อไทยมองตรงกันไหมคะหรือว่ายังไง
โอ้เรื่องนี้ เราเป็นคนยืนยันมาเองเสมอนะว่าสิ่งสำคัญก็คือไปข้างหน้าแล้วก็มองที่ประเทศแล้วก็มองที่สิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนอยู่นะครับเพราะปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีแห่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นปีแห่งโอกาส ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับการที่ เราจะมามองไปข้างหลังนะครับว่าใครดีกว่ากันไม่ดีกว่ากันไม่มีประโยชน์นะครับต้องไปข้างหน้าแล้วก็ให้ของขวัญปีใหม่กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นนโยบายที่สามารถทำให้เขาพลิกฟื้นชีวิตกลับขึ้นมาได้อีกครั้ง
การเลือกตั้งวันที่ผ่านมาก็ตั้งแต่วันที่ได้หมายเลขจนถึงตอนนี้เริ่มมีเหตุการณ์ทุจริตหรือว่ามีอะไรที่ไม่โปร่งใสหรือยังคะหรือว่ายังทุกพรรคยังคงแฟร์ๆกันอยู่
เหตุการณ์ที่จะบอกว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเรามีการตั้ง กอง ตรวจสอบทุจริตการเลือกตั้งที่นำโดยท่านอาจารย์ชูศักดิ์อยู่ที่พรรคการเมืองที่พรรคเรานะครับหมายความว่าเราจริงจังกับเรื่องประเทศนี้มากเพราะว่าเราเป็นพรรคการเมืองซึ่งโดนกระทำในลักษณะนี้มาหลายครั้งครั้งนี้ถามว่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์เรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งหรือไม่เชื่อนะครับคิดว่ามีนะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้สมัครเองที่จะคอยสอดส่องดูแลเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกกต.และหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องด้านการยุติธรรมเนี่ยเป็นคนที่จะคอยสอดส่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะติดตามอยู่แต่ถามว่าเหตุการณ์เกิดณขณะนี้ไหมเนี่ย มันแค่มีเค้าลางนะครับ ลักษณะของการเลือกตั้งเนี่ยในช่วงต้นยังไม่มีกระบวนการในการที่จะลงไป ซื้อเสียงหรือว่าลงไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับเราก็เฝ้าระวังครับ
มั่นใจ จะได้มากน้อยแค่ไหนคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพถ้าเรามั่นใจเรื่องของนโยบายว่าแล้วก็เรื่องของกระแสไม่เหมือนเลือกตั้งรอบ
พื้นที่กรุงเทพเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ใครก็ตามคงไม่มีใครกล้าพูดคำว่ามั่นใจออกมานะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ซึ่งมีความอ่อนไหวต่อสถานการณ์ทางการเมืองค่อนข้างมากนะครับสิ่งที่พรรคการเมืองจะทำได้นั่นก็คือการนำเสนอนโยบายรวมถึงการทำแนวอุดมการณ์แนวความคิดของพรรคเนี่ยให้เป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องประชาชนเพื่อที่เราจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนนะครับคงจะไม่กล้าฟันธงนะครับว่าได้เท่าไหร่แต่ผมยืนยันนะครับว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งพรรคเพื่อไทยปักธงจำนวนมากแน่นอนครับ ขอหลายธงแล้วกัน
<laughs>
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
งั้นก็ฝากนิดนึงนะคะลงให้ถึงพื้นที่ประชาชนจริงๆชาวบ้านฝากมาค่ะ
ขอบคุณครับ ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดินไหนต่อ
ข้าวแกงในร้าน เดี๋ยวพาไปต่อที่บ้านใช่ไหม
เดี๋ยว ค่อยๆตามนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเมื่อกี้ก็เป็นการเดินหาเสียงในตลาดสดสายเนตรแล้วก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากทางด้านของ ตัวผู้สมัครคุณพลภูมิเองแล้วก็ในส่วนของ คุณยศนันท์ด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเรียกได้ว่าก็ต้องเป็น ในส่วนของ ผล การลงพื้นที่นะคะวันนี้เองก็มีทางด้านของทางด้าน แอดมินขอหามุมสักครู่นะคะ
ไม่แล้วผู้สื่อข่าวเดินตามไปบ้านหรือยังไง ผมจะชวน
ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะแอดมินก็หามุมที่จะปิดรายการได้แล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดสดสายเนตรนะคะซึ่งก็เป็นเขต15นะคะเขตคันนายาวที่ทางด้านวันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยนะคะก็ขนบรรดาแกนนำไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ซึ่งก็เป็นแคนดิเดตนายกลำดับที่1นะคะแล้วก็ในส่วนของหัวหน้าพรรคค่ะท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์วันนี้ลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดสดสายเนตรนะคะเพื่อช่วยหาเสียงให้กับนายพลภูมินะคะซึ่งเป็นผู้สมัครเบอร์ 6 จากทางด้านของพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะแล้วก็มีการย้ำชัดเจนนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่จะต้องมาสานต่อแนวนโยบายเพื่อคนกรุงเทพแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ตลาดสายเนตรหรือว่าเขตคันนายาวแห่งนี้นะคะก็มีการสะท้อนถึงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปัญหาปากท้องเศรษฐกิจเกี่ยวกับ หนี้ครัวเรือนต่างๆด้วยนะคะทุกคน แอดมินต้องหลบรถนิดนึงนะคะ แล้วก็ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครท่านจุลพันธ์หัวหน้าพรรคในฐานะแคนดิเดตเองก็บอกว่าไม่สามารถที่จะประเมินได้เลยนะคะว่าจะได้กี่ที่นั่งแต่พรรคเพื่อไทยนะคะจะนำเสนอนโยบายนะคะให้ได้มากที่สุดแล้วก็ประเมินไม่ได้เพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองด้วยแต่สิ่งที่ทำได้นั่นก็คือจะ พยายามปักธงนะคะหลายๆธงในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะแล้วก็นโยบายทั้ง 14 นโยบายหลักที่เป็นการยกเครื่องประเทศไทยของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนของขวัญปีใหม่นะคะถ้ากาเพื่อไทยนะคะก็จะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้แอดมินพัชรินทร์รัตนชัยต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังผ่าน YouTube INN News ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการรับชมนับต่อจากนี้ไปอีกประมาณ 37 วันก่อนที่จะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งนะคะในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะทางด้านของสำนักข่าว INN เองก็จะมีการเกาะติดนะคะของแต่ละพรรคการเมืองนะคะหมุนเวียนกันไปเพื่อที่จะนำเสนอเผยแพร่ข่าวสารให้ได้มากที่สุดนะคะรวมไปถึงฝากฝั่งของทำเนียบรัฐบาลที่ยังคงเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการว่าเขาจะมีแนวนโยบายแก้ปัญหาอะไรอย่างไรก่อนที่จะมีการเลือก ในส่วนของการ มีรัฐบาลชุดใหม่เข้าไปบริหารด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้แอดมินพัชรินทร์รัตนชัยต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ